ายให้หมิวก็เลยบอกว่าหมิวไม่รับนะคะหมิวไม่ได้รับเซ็นให้ใครเข้ามาเกาหลีนะคะถ้าไม่ใช่ญาติพี่น้องเรา รู้ไหมคะว่า เซ็นให้คนอื่นเข้ามาในเกาหลีใต้นะคะถ้าเขาไม่กลับตามกำหนดนะคะเสียค่าปรับประมาณเกือบ2 ล้านบาทเลยนะคะไม่ใช่เล่นๆนะคะกฎหมายเกาหลีแรงมาก ใครที่อยู่เกาหลีจะรู้ดีนะคะว่ากฎหมายเกาหลีแรงมากนะคะ ถ้าไม่ใช่ญาติพี่น้องเราเราเซ็นให้เขามาเราเชื่อใจเขา100%หรือเปล่า เชื่อใจเขา100%หรือเปล่านะคะ มันมีความเสี่ยงเยอะค่ะ เห็นไหมมีคนอุดรเนาะคนอุดรอยู่เกาหลีเยอะมากเลยหมิวก็เป็นคนอุดรเนาะ พี่เขาทำ E8 เห็นพี่ตั้งนานแล้วแหละตั้งแต่ปีไหนปีที่แล้วหมิวก็ยังเห็นพี่เขาโพสต์อยู่ก็คือเป็นคนอุดรนี่แหละทำวีซ่า E8-2 วีซ่า E8-2 ก็คือเป็นวีซ่าทำงานตามฤดูกาลนะคะ ก็ทำวีซ่าให้ญาติพี่น้องมาทำงานที่เกาหลีระยะสั้นแค่8 เดือนแต่เขาหนีวีนะคะ พี่เขาก็โพสต์ตามหาว่าใครเห็นเบาะแสคนนี้คนนี้นะคะช่วยแจ้งหน่อยถ้าเขาไม่กลับตามกำหนดนะคะพี่เขาโดนค่ะ โดนเสียค่าปรับประวัติไม่ดีเผลอๆอาจจะ ถ้าเขาแบบว่ายังไงล่ะเผลอๆอาจจะไม่มีสิทธิ์ต่อวีซ่าได้เลย เนี่ยนะคะมันไม่ใช่แบบว่าการรับรองให้คนอื่นเข้ามาเกาหลีก็คือ 뭐라 뭐 이거 안녕하세요 안녕하세요 อีกกัวซากัวซานะคะกัวซา นวดหน้านะคะให้ระบบ ต่อมน้ำเหลืองนะคะไหลเวียนได้ดีค่ะ มันช่วยได้จริงๆนะคะ กระตุ้นต่อมน้ำเหลืองใต้ผิวหนังนะคะให้ระบบไหลเวียนได้ดีนะคะ안녕하세요กัวซา마사지 얼굴 한국어 잘 해지네요? 아니요 조금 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 การเซ็นรับรองคนอื่นเข้ามาในเกาหลีนะคะมีความเสี่ยงค่ะกฎหมายเกาหลีใครที่อยู่เกาหลีจะรู้ดีว่ากฎหมายเกาหลีแรงมากๆเลยแรงจริงๆนะคะ ไม่ใช่ธรรมดานะหมิวยกตัวอย่างอย่างที่เขาเลือกตั้งอย่างเงี้ยเลือกตั้งสสอะไรประมาณเนี้ยเวลาเขาเลือกตั้งเขาจะไปอยู่ อะไรนะ ข้างถนนแล้วเขาก็จะ แล้วเขาก็แบบว่ายังไงล่ะ ไอ้โปรดเลือกเบอร์1โปรดเลือกเบอร์2นะแต่บ้านเราเนาะ บ้านเราขนาด เป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะต้องมีให้อ่ะถ้าไม่มีให้ไม่มีใครเลือกคุณนะแต่อยู่นี่ไม่มีนะคะ อยู่นี่ไม่มีคอร์รัปชันนะคะ กฎหมาย 저기요, 저기요, 저기요. <laughs> 제 오늘 12번째 생일 축하주세요. 저 오늘 12번째 축하합니다. 축하합니다. 한국말로 해요. 한국말로 해주세요. 네. หมิวก็ไม่ค่อยเก่งเกาหลีเท่าไหร่ พูดก็พูดยาวๆไม่ได้ไหม <laughs> 조금 알아요. 감사합니다. 이거 맛있지 얼굴 กัวซานะคะกัวซากัวซานะคะกัวซาหน้านะ 감사합니다. 감사합니다. 오늘은 이거 파이팅 파이팅 한국어 파이팅 นะคะ.